คือตั้งแต่เหมือนว่าอาโสดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบได้มีโอกาสได้ออกไปเจอเพื่อนมากขึ้นอะไรต่างๆจากแต่ก่อนอาจจะไม่ได้ไปเจออะไรอย่างนั้นใช่โอเคนะโอเคโอเคขึ้นเยอะค่ะโอเคขึ้นเยอะตอนนี้ก็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
อะไรช่วยฮีลใจเราคะแกรนค่ะ
เออคนรอบข้างค่ะคนรอบข้างที่แบบน่ะอย่างพี่สาวหรือแบบเพื่อนแล้วก็ครอบครัวค่ะ
เอามาค่ะสุดท้ายค่ะคุณผู้ชมค่ะข่าวนี้นะคะคุณเกรซนะคะควงคุณแกรนด์นะคะรับงานหลังโสดค่ะคุณผู้ชมค่ะเลิกกันไม่เกี่ยวกับเรื่องแต่งนะคะยันไม่คิดเรื่องรีเทิร์นด้วยอ่ะเดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์กันดีกว่าค่ะ
คือตั้งแต่เหมือนว่าอาโสดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบได้มีโอกาสได้ออกไปเจอเพื่อนมากขึ้นอะไรต่างๆจากแต่ก่อนอาจจะไม่ได้ไปเจออะไรอย่างนั้นใช่โอเคนะโอเคโอเคขึ้นเยอะค่ะโอเคขึ้นเยอะตอนนี้ก็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
อะไรช่วยฮีลใจเราคะแกรนค่ะ
เออคนรอบข้างค่ะคนรอบข้างที่แบบน่ะอย่างพี่สาวหรือแบบเพื่อนแล้วก็ครอบครัวค่ะไม่ได้ลำบากใจอะไรนะคะเพราะว่ามันก็คือเหมือนเป็นการคุยกันนะคะคุยกันปรึกษากันในช่วงแรกคือเราก็ยังรู้สึกว่าเออมันก็ลองห่างกันไปดูก่อนแต่ว่าหลังจากนั้นเราก็รู้สึกว่าเออตัดสินใจแล้วว่าโอเคงั้นก็ลองแบบเปลี่ยนสถานะไปเลยอะไรเงี้ยค่ะคือมันคือตัวตนของแต่ละคนที่เริ่มเปลี่ยนไปค่ะแล้วก็บวกด้วยไลฟ์สไตล์ด้วยไลฟ์สไตล์คือจริงๆแกรนกับเด่นอ่ะอย่างที่บอกว่ามีอะไรที่เหมือนกันค่อนข้างเยอะแต่ว่าแตกต่างกันก็เยอะเหมือนกันในเรื่องของไลฟ์สไตล์อะไรที่เราพยายามปรับแล้วเรารู้สึกว่าวันหนึ่งเนี่ยเหมือนความสุขของแต่ละคนมันหายไปแล้วก็ตัวตนของแต่ละคนก็เหมือนเปลี่ยนไปความคิดเปลี่ยนไปจากตอนแรกอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่เลยค่ะคือหลายๆคนอ่ะอาจจะเหมือนที่กันเคยทวิตไปว่าเออเรื่องการแต่งงานไม่ใช่เรื่องซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยคนก็อาจอาจจะไปโยงแต่จริงๆแล้วคือมันไม่ใช่เรื่องนี้ค่ะใช่มันเป็นเรื่องของคนสองคนแล้วก็ในเรื่องของตัวตนต่างๆใช่ตัวแกรนอะยังอยากแต่งงานอยากมีครอบครัวนะใช่อันนี้บอกตรงนี้แบบว่าไม่ใช่ว่าเออไอ้ที่ที่การบอกว่าเออไม่ซีเรียสเรื่องการแต่งงานไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่อยากแต่งงานหมายความว่าเราอ่ะไม่ได้ต้องการที่จะไปอุ้ยฉันต้องแต่งงาน
เรื่องการ
ไปคาดคั้นไปวาง
อายุเท่านี้ ต้องต้องมีอย่างนี้อย่างนี้อะไรแบบนั้นใช่ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้แต่งงานแต่เราก็ก็อยู่ได้นะใช่มีความสุขได้ด้วยตัวเองถึงแม้ว่าวันหนึ่งเราจะไม่ได้มีใครเลยก็ตามเนี้ยค่ะ
อะไรให้กับตัวเองกดดันตัวเอง มีความสุขได้
อ้าว
ใช่ทุกวันนี้ก็ยังคุยกันอยู่ค่ะยังอัปเดตคุยโทรศัพท์เออถ่ายละครเป็นไง
เออถ้า
งงไหมล่ะ
บ้าง
ไม่งั้นถ้าเธอคุยกับเขาถ้าเธอคุยกับเขาเธอบอกเขาไหมว่าเขาโทรมไปมากเพราะหลายคนมองว่า
มาเฟรม
เขาตรอมใจ
เด่นผอม
อ่าใช่ใช่ใช่คือเด่นอ่ะเขาบอกกับการเองเลยว่าเนี่ยเขาแบบผอมมากแล้วก็มีเพื่อนในกองละครเขาที่กันรู้จักอะไรอย่างเงี้ยก็มาบอกว่าโอ้โหเด่นผอมมากซูบมากเขาก็บอกเหมือนกันว่าเนี่ยเหมือนโดนผู้จัดว่าอะไรแบบนั้นใช่
เออ โอกาสโอกาส
โอกาสกลับไปเป็นเป็นแกน
โอกาส เออจริงๆตอนนี้ยังไม่ได้คิดเลยค่ะแต่ว่าเท่าที่ทุกวันนี้ที่เราคุยกันน่ะการรู้สึกว่าเป็นแบบนี้ก็ดีเหมือนกันใช่ก็
คือ
ก็ดีแล้วเพราะว่าการรู้สึกว่ามันก็ มันก็เป็นอะไรที่
สบายใจ
ใช่สบายใจค่ะ
ปัญหาทุกอย่างได้เคลียร์ใจและไม่มีอะไรค้างคากันแล้วใช่ไหมครับตอนนี้
ไม่มีค่ะไม่มีค้างคาเลย
เป็นคู่พี่น้องที่สวยมากนะ
อืม ใช่ เป็นคู่ที่น่ารักมาก
เออ
ๆ เลยนะ ช่วงนี้ก็บอกเลยว่าฮิวใจตัวเองมาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์และเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
เออ ใช
ช่วงนี้ก็อยู่กับครอบครัวอยู่ด้วยกันไปก่อน
่
เออ แล้วเดี๋ยวอะไรก็ดีก็เดี๋ยวดีขึ้น
อืม